ไอ้เหี้ยกูกูขี้เกียจทำละจะทำอะไรก็ทำ
ทำอะไรอ่ะไอ้โก้กดโก้กด
อะไรนะ อะไรครับนี่
กด
ไง ออกมา เหี้ยกูรอคำนี้แล้วนะ
เอาทำอะไรอะทำอย่างนี้เอาแตกหนึ่ง แตกหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขี่แม็กกว่าไม่หลบไม่ทัน
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นล้านเลย
โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ยโอ้โหที่ตาลี
ไอ้โดนแม่งแดกโอ้ยอันนี้หลบได้อันนี้หลบ
อาวี
โอ้
ได้
อุ้ยเหี้ยไอ้สี่เหลี่ยม
โอ้ โอ้ โอ้ย
เออกูโดนได้ไงวะเหี้ย
อืม จะยิงยิง
ว่าเน็ตกูสัตว์โทรศัพท์กูน่าจะกาก
โอ
ไอ้สัต้ว์กูกดแดนไม่ทัน
โอ้โห อือ หลบไงวะ
อ้าวบอสหายเอ้ยมาแล้ว
อืมหลบหลบ
ใครอะโอ้ยเหี้ยแม่ง
กูกู
โก้
หลบอยู่กูหลบอยู่ ชิวชิว
ระวัง ไอ้เหี้ยเสียงกัดไอ้สัตว์เสียงกัด
ตายเลย ไอ้เหี้ยมันชัดเลยสัส
โคตรเหี้ยเลย โอ้
โอ้โหโคตรแรง
ไม่กดแดด
หลบไม่ทันเลย
ไอ้นินจิสุโอ้ย
กูกดแดนไม่ทัน
อ้าวกูเชิญเองชี้
อ่า ถามมันเล็งใครอยู่คุณ
ตามตรง
ไอสัตว์ไม่ต้องใส่วอลหรอกไอสัตว์เดี๋ยวได้ใส่กันเองคอยดูนะ
โอ้โห โอ้โห
เหี้ยกูแตก
อย่าว่าบัง
ไอ้เหี้ยมันแรงจังวะ
เล็งใครโก้
จะลบยังไงดิกูกูกู
โอเค
กูวับ
เออ
กูโตมาทัน
เอ้าแล้วมันมาตีกูเอ้า
กู แดดไปได้เจ็ดที
บร
พอมันเนื้อแตกปุ๊บมึงกดลบเลยเว้ย
เออ
โอ้โหเด็ก
ใครตายเออ
กูทีเดียวเหลือ
กูกู
ไม่
คนเดียวเหรอวะ
ติดติด
ใช่ใช่
โอ้ยอะเอ้า
พุ่งอีกรอบนึงแล้วมันก็โผล่ตัวละ
โอ้หืมใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วกูมันหลบแบบไม่ได้เวลามันแบบประชิด
ไอเฮียตัว
โอ้ยกระโซ
ตัว
ตายตัวแทนมึง โกโก้มึงจำไว้มึงเป็นตัวตายตัวแทน
มาแล้วแตกแล้วปะจะแตกแล้วนิดเดียว
นั่นแหละ
แตกแล้ว
เอ
สวย
อ
ไปเว้
ไม่ตายกูโดนรถ
ย
ข้า
กู
ข้าจะไม่
ไอ้ตัวมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
ข้าจะไม่ ข้าข้าจะข้าจะข้า